เรื่องเล่าที่หายไป อวตารทั้ง 8 ของพระแม่ลักษมี หากใครบูชาปางไหนบ้าง รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คชลักษมีมี 4 กรสวมศิราภรณ์ในวรรณกษัตริย์ ด้านข้างขนาบด้วยช้างสองเชือกกำลังรดน้ำบนพระเศียร หากใครบูชาไว้ประทานพรสำเร็จทั้งการงาน การเงินและความรัก ธัญลักษมี ปางแห่งความอุดมสมบูรณ์ในพืชพันธุ์มี 4-8 กร สวมพัตตาภรณ์สีเขียวประทับนั่งบนดอกบัวพระหัตถ์ถือพระขรรค์ คทากล้วยรวงข้าว ดอกบัวสัง โดยธัญลักษมีเป็นอวตารที่รู้จักกันในชื่อพระแม่โพสพ เทพีแห่งข้าวและความอุดมสมบูรณ์ ธนลักษมี ปางแห่งทรัพย์สมบัติเงินทอง รูปกายสีขาว มี 4-6 กร พระหัตถ์ถือรวงข้าว หอยสัง หม้อน้ำ หรือสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ พระหัตถ์หนึ่งมีเงินทองโปรยลงมา หากใครบูชาไว้จะประทานพรความร่ำรวยให้ทรัพย์สินแก่ผู้บูชา อธิลักษมี ปางแห่งสุขภาพมี 4 กร พระหัตถ์ซ้ายหลัง